ก้อยก้อยก้อยเด้อพี่น้องก้อยเด้อ
อาจารย์ อาจารย์
แต่ว่าพ่อบุญเฮ็ด
พ่อบุญเฮ็ดต้องลูกให้ลูกให้หลาน
แงงบาด
ได้ไป ได้ไป
เนี่ย บับเข้าไป
งานนี้ ผมไปซื้อมาแล้วสองถุงอ่ะถุงละหกสิบเก้าหาซื้อข้าวเช้าขายอะไรเสมอเลย ก็ลืมมึง
หินหินหิน
เนี่ย บับเข้าไปอีก
เอาล่ะย่อมาก
แนวแก่แนวแก่ข้าวทั้งเข้าไป
แพงพี่น้องแพง
เนี่ย
เดี๋ยวว่าห่างไอ้เมียนเนี่ยเบาเด้อ
บับเข้าไปอีก
โอ้โห
คักเลยบาดนี่ เยี่ยม very good
มันจะได้เปลี่ยนใหม่
แจ่ม
ที่ร้าน
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.